10 ต้นส่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ต้นกระจับเขาควายนะครับ ฝักกระจับรูปร่างแบบนี้นะครับ รูปร่างเหมือนเขาควายเลยนะครับ สมกับชื่อต้นกระจับเขาควายนะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใบเขียวๆก้านใบนะครับ ก้านใบหรือว่าขอบใบเนี่ยมันเป็นรูปใบเลื่อยนะ มีความนิ่มนะครับ นิ่มไม่บาดมือนะครับ นิ่มมาก ด้านหลังลำต้น ก้าน พองน้ำนะบีบได้นะคล้ายๆผักป่องเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือมันติดฝักแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นฝักกระจับน้อยๆนะครับ แบบไหน นี่ ฝักกระจับน้อยๆแบบนี้นะครับ รากฝอย เขียวๆฟูๆนะครับ เหมือนสาลายหางกระรอกเลยนะครับ นี่คือรากของต้นกระจับเขาควายนะครับ วิธีปลูกนะครับ ถ้าลูกค้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับ จับรากนะครับ รากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ ใต้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีปลูกต้นกระจับ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูก ทักมาสอบถามได้นะครับ เรามี ต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ